สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการทำ Karaoke แบบ มีสีปาด อยู่บนตัวหนังสือนะครับ โดยไฟล์ที่ผมเตรียมเอาไว้ก็จะมี 3 ไฟล์ นั่นก็คือไฟล์รูปภาพ ไฟล์เสียงเพลง แล้วก็ เนื้อเพลงที่ใช้ใน การ พิมพ์บนไทม์ไลน์นะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Sony Vegas นะครับ อันดับแรกให้เรา Import วิดีโอแล้วก็เสียงเข้ามา ให้คลิกที่ All Media เลือกที่ Import Media จากนั้นให้เลือกที่รูปภาพแล้วก็เพลง พร้อมกันโดยกด Ctrl แล้วก็เลือกอีกไฟล์หนึ่งพร้อมกันนะครับ นั้น Import เข้ามา อันดับแรกผม จะ เอาภาพเข้ามาก่อน อันดับที่ 2 ผมลาก เสียงเข้ามา จากนั้น ผมก็จะดับเบิลคลิกที่ ไทม์ไลน์ที่ยาวที่สุดนั่นคือไทม์ไลน์ที่ 2 แล้วดึงภาพในไทม์ไลน์ที่ 1 ให้ยาวสุดจนถึง จุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์ที่ 2 นะครับ จากนั้น ผมก็จะมาคลิก ซ้าย แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ insert video track นะครับ จากนั้นผมก็จะย่อ ขยาย ขอโทษครับ ขยาย เพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดของ เสียง แล้วก็วินาทีที่เราจะวางตัวหนังสือให้ตรงกับเสียงร้อง ต่อไปเราก็ จะนำ ตัวหนังสือมาใส่ในไทม์ไลน์ที่ 1 เลือกที่ Media Generator นะครับ เลือกที่ All เลือกที่ Title and Text เลือกที่ Sample Text แล้วก็ Default นะครับ เลือกแล้วมาวางไว้ก่อน จากนั้นยังไม่ต้องทำอะไรครับปิดไว้ก่อน เรามาฟังเพลงครับ ก็มันเริ่มร้องกันตรงไหน
แสดฟ้านั้นงามประเทือง
แสดฟ้านั้นนามประเทือง น่าจะเริ่มประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายนิดนึง ตรงประมาณนี้ โอเค แสดฟ้านั้นนามประเทือง เยื้องนิดนึงครับ แสดฟ้าเริ่มตรงนี้ ลองเยื้องนิดนึง เด่นลือเรื่องในการศึกษา ตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้
แสดฟ้านั้นงาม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 
โทษทีนะครับ เปิดหลายรอบ
แสดฟ้านั้นงามประเทืองแสดฟ้านั้นงามประเทืองแสดฟ้านั้นงามประเทือง
โอเค แสดฟ้านั้นนามประเทือง แถวเนี้ย
แสดฟ้านั้นงามประเทืองแสดฟ้านั้นงาม
คือผมฟังหลายรอบเพื่อให้ชัวร์ครับ จากนั้นเราก็เปิด เนื้อเพลง ที่เตรียมไว้ Copy เลยครับ แสดฟ้านั้นนามประเทือง Copy แล้วก็ย่อ แล้วก็ไปที่ตัวโปรแกรม ให้เลือก Generated Media ให้ ลบ Sample Text ออกนะครับ แล้วกด Ctrl V เพื่อวางตัวหนังสือ ในตัวหนังสือจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl A แล้วเลือกตัวหนังสือ เลือกตัวหนังสือในแบบที่เราต้องการ ผมจะใช้ตัวหนังสือตัวแรก แบบหนังสือแบบแรกนะครับ ที่ผม ใช้ตั้งแต่ สมัยเรียนใหม่ๆ โอเค แล้วก็ปรับฟอนต์ให้มีขนาด 26 นะครับ มาดู ฟอนต์ 26 จากนั้นเลือกตัว drag ตัวหนังสือให้มาอยู่ตรง bottom ของภาพ ดู guideline ครับ ประมาณนี้ ให้อยู่ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ปิด สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือ ก็คือที่ผมจะใส่ก็มี outline กับ shadow outline width ผมใส่ 5 สังเกตตัวหนังสือจะหนาขึ้นนะครับ แต่จริงๆมันใส่ขอบ ผมจะเลือกตัวหนังสือสีดำ เลือกขอบสีดำ นี่ครับ ขอบสีดำ แล้วก็ปิด ใส่ shadow ปุ๊บ กดถูก shadow แล้วเลือกที่ shadow offset x เป็น 0 shadow offset y เป็น 0 เลือก shadow blur เป็น 1 โอเค เท่านี้ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราลองมาเช็คว่า Event Pan slash crop ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่กดคลิกไป ให้เรามาดูว่า ตรงนี้ ถูกเลือกอยู่หรือเปล่า ถ้าถูกเลือกให้กด ไม่เลือก แล้วก็มาดูที่ Source ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น no ข้อนี้เป็น no นะครับ จากนั้นก็ปิดไปเลย แล้วก็ เสร็จแล้วมาคลิกที่บริเวณนี้ ด้วยการคลิกขวาแล้วเลือก Duplicate Track โอเค คราวนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์ให้ไทม์ไลน์ที่ 1 เพื่อให้ไทม์ไลน์ที่ 1 มีสีน้ำเงิน ให้เลือกตรงนี้ครับ Text Effect เราใส่ Sony Invert Add ครับ เราใส่ Sony Color Corrector Add ครับ กดโอเค แล้วสังเกตนะครับว่าเวลาเราใส่เนี่ย ใส่เพื่ออะไร เรามาคลิกที่ตัวหนังสือบริเวณที่มีตัวหนังสือนะครับ ตรง area ที่มีหนังสือ ตรง invert นะครับ ให้ blend amount ให้เลือกเป็น 1 สังเกตตัวหนังสือเป็นสีดำนะครับ ถ้าเลือก 0 เป็นสีขาว ก็คือเลือก invert สีเป็นสีตรงข้ามนะครับ ผมจะเลือกเป็น 1 จากนั้นมาเลือกที่ color corrector ผมจะปรับแค่อันข้างบนอย่างเดียวนะครับ ผมจะใช้สีน้ำเงินก็เลือกมาที่โทนสีน้ำเงิน โอเค สีน้ำเงินเข้มหน่อย จากนั้นก็ปิดไป โอเค จากนั้นเราก็จะมาใส่ keyframe การปาดตัวหนังสือ ให้เรากด event pan slash crop นะครับ โอเค ก็ดู โอเค ให้เรา เลือกที่ timeline position นะครับ มันจะมี keyframe อยู่ตรงนี้ แต่เราเลือกตัวบอกตำแหน่ง keyframe เนี่ยให้มา สุดท้ายนะครับ แล้วดับเบิลคลิก โอเค จากนั้นเรามากลับ มาที่ keyframe แรกของ position ให้เรา ลากตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้คลิก แล้วก็กด copy แล้วก็วางกะ ประมาณว่า สักมัน1วินาที ตรงนี้ประมาณนี้ครับ มันจะมีเลขบอกอยู่ 0.000 0 1 0 2 0 แล้วก็นี่ 1 วินาที ผมเลือก 0.010 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เพจวางตรงนี้เลย แล้วคราวนี้เราลองมาพรีวิวดู โดยการกดเล่น
แสดฟ้านั้นงามประเทืองแสดฟ้านั้นงามประเทือง
สังเกตไหมครับว่ามันแหลกแล้วก็กระตุก ก็คือการพรีวิวให้ไม่แหลกไม่กระตุก มันมีวิธีอยู่ นั่นก็คือกด Shift B Shift B นะครับ พร้อมกัน เรารอให้มันเสร็จกระบวนการนะครับ แล้วเราก็มาลองกดเล่นอีกทีหนึ่ง
แสดฟ้านั้นงามประเทืองแสดฟ้านั้นงามประเทือง
สังเกตไหมครับว่ามันไม่แหลกแล้ว กด Shift B แล้วเราก็ จะสาธิต วิธี ทำท่อนร้องต่อไป ให้เราคลิกที่ไทม์ไลน์ที่ 2 Copy ชุดหนังสือตัวนี้ แล้วกดวาง ต่อไปเลยนะครับ โดยเลือกที่ข้อ 1 Create a new copy of the source media แล้วก็วางนะครับ ตรงส่วนนี้มันจะเป็นเนื้อร้องที่ชื่อว่า
ในการศึกษา ในการ
เด่นลือเรื่องในการศึกษานะครับ เราก็จะเอาคำว่าเด่นลือเรื่องในการศึกษามาวาง นะครับ กด drag Ctrl V แล้วก็ปิด มันก็จะเป็นคำว่าเด่นลือเรื่องในการศึกษา ให้เราคัดลอกใน layer ที่ 1 อีกครั้งนึงครับ แล้วกด Copy แล้วมาวางข้างบน layer ที่ 1 เหมือนกัน แล้วเลือกเหมือนกันนะครับ Create a new copy of the source media วางนะครับ โอเค แล้วเราเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นเด่นลือเรื่องในการศึกษา ผมก็จะวาง drag คุม วาง คราวนี้ เรากด Shift B รอเวลาสักหน่อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับ เครื่องของแต่ละบุคคลนะครับ แต่เครื่องผมนี่มันเป็นเครื่องพิมพ์รายงานเอามาตัดต่อวิดีโอเลยช้าหน่อย
ในการศึกษา ในการศึกษา
ครับ คือจะสังเกตว่าเด่นลือเรื่องในการศึกษาเนี่ย จะ มาช้าไปหน่อย มาช้าไปหน่อย ให้เราลาก ถอยหลังมานิดนึง ปิด คราวนี้ชิปบีอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ preview
ในการศึกษา ในการศึกษา
โอเคครับ คราวนี้เราจะมาดู 2 ประโยคต่อเนื่องกัน นะครับ แล้วกดเล่น
แสดฟ้านั้นงามประเทือง
กระตุกนะครับ
ใน
มันกระตุกนะครับ ต้องกดชิป B อะ อย่างนี้ครับ จริงๆเทคนิค การกด <coughs> ชิป B เนี่ย มันใช้กับ งานแบบอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะการทำ ตัวหนังสือ Karaoke เพราะว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ในการตัดต่อไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะครับ มันเลยทำให้การ preview เนี่ยกระตุก ถ้าหากว่าเครื่องเราไม่มีศักยภาพที่แรงพอที่จะ preview แบบ real time นะครับ ให้เรา ใช้แรมหรือฮาร์ดแวร์ช่วยในการ preview นะครับ
แสดฟ้านั้นงามประเทือง ในการศึกษา แสดฟ้านั้นงามประเทือง ในการศึกษา
ครับ perfect ก็ หลังจากนี้เราก็จะใส่เนื้อร้องต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะใช้วิธีในแบบเดิมๆนะครับ ทำต่อไป เรื่อยๆ จนจบเพลง แล้วก็ค่อย render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ก็ ลองเอาไป ต่อยอดกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ทำจนจบเพลงเลยเนี่ยคงใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นะครับ ก็คือขอแค่10กว่านาทีพอในการสาธิตให้ดู แล้วก็ ถ้าหากว่าไฟล์วิดีโอนี้มีประโยชน์แล้วก็ทำให้ ผู้ที่สนใจ รู้สึก ได้รับประโยชน์ก็ ทางคนทำก็ยินดีนะครับ ก็อยากให้ กดไลค์สักหน่อยนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป ถ้าหากว่าจะให้ ผม ทำวิดีโออะไร สอนวิธีไหนที่ใช้ใน Sony Vegas ถ้าทำได้ผมก็จะทำให้ดูนะครับ พอดีว่าผมใช้โปรแกรมนี้ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ในระดับมหาลัย แต่ว่าตอนนี้ผม ก็มาเปิดร้านทำกิจการของตัวเองเกี่ยวกับร้านพิมพ์งาน ก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อวิดีโอสัก เท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ยังพอ มีความรู้เหลือ พอที่จะสอนได้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบ ขอบคุณนะครับ